นิทานอีสปเรื่องที่ 50 ค่ะ สุนัขจิ้งจอกกับนกกระสา มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งค่ะกำลังเดินทรมานทรมานเพราะว่ามีก้างปลาติดอยู่ที่คอ ทรมานมากเลยค่ะบังเอิญมองไปเห็นนกกระสาเดินมาจึงขอร้องนกกระสาว่า นกกระสาช่วยข้าหน่อยเถอะช่วยเอาปากแหลมๆของเจ้าเนี่ยลงไปดึงก้างปลาออกจากคอของข้าทีข้าทรมานเหลือเกินทนไม่ไหวแล้ว ถ้าเจ้าเอาออกให้นะข้าจะให้รางวัลเจ้านะ นกกระสาก็เลยเอาจะงอยปากล้วงเข้าไปในคอเขาแล้วก็ดึงก้างปลาออกมาจนสำเร็จ เสร็จแล้วเจ้านกกระสาก็ทวงรางวัลค่ะ ปรากฏว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกบอกออกมาว่าฮ่าฮ่าเจ้านกกระสา การที่เจ้าเอาหัวมุดเข้าไปในปากของข้าเนี่ยนะ มันดีแค่ไหนแล้วที่ข้านะไม่ฮุบหัวเจ้าอ่ะกินซะเลยอ่ะยังจะมาทวงรางวัลอีกเหรอ ดูสิคะ แล้วเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราช่วยเหลือคนชั่วค่ะ การที่เราช่วยเหลือคนชั่ว มันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะหวังว่าจะเป็นคติสอนใจทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ